ทางนี้นี่ ต้องให้เพิ่นได้เป็นคนชี้แจงบัดนี้เนาะเพื่อว่า
แม่น
เอฟ ซี
แม่น
อ่าได้รับรู้
เออ
แม่น
นำกันถ้าเกิดว่าสิพังแต่อ้ายชี้แจงฝ่ายเดียวนี่
โดย โดย
ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็สิบ่เชื่อเนาะ
แม่น
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมานี่ก็ให้ทางเมียอ้ายน่ะชี้แจงนำอีกเทื่อนึงเนาะอาจารย์เนาะ
โดย โดย
เพราะว่าจะได้พังทั้งสองก้ำและสองฝ่าย
แม่น แม่น
กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับเบาตูนมื้อนี้กับเบาตูนก็อยู่บ้านอ่าไอรี่เพิ่นเนาะพี่น้อง
เอาสบายดี
ทางหลังนี่ก็เป็นอาจารย์
มาหา
พ้อกันตามเคยคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
โดยมาหาไอเล่พี่น้องมื้อนี้เนาะมา
โดยทั้ง
ถามข่าวถามข่าวเลยแหละพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยู่บ่อาจารย์
อยู่อยู่พุ่นอยู่พุ่น
อยู่อยู่เนาะ
แม่นไปเข้าไปถามข่าวถามข่าวแล้วเว้าตูนเนาะว่า
ไป
สาเหตุเนาะเป็นจังไดแน่พี่น้องเอ้ย
โดยไปพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาอยู่ไสอาจารย์
เขานั่งอยู่พุ่น เด้อยู่ต้นต้นโพต้นไทร
อ๋อโดยพี่น้องเอ้ย
ไป
อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ทางเพิ่นก็นั่งอยู่ห่มโพหรือต้นโพหรือต้นไห้เนาะพี่น้องเอ้ยอ่าโอ้ทางอาจารย์เฮาก็เข้าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพี่น้องเอ้ยก็จะได้เข้าไปโอ้ลมนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่มาพังเรื่องราวของไอเดเพิ่นเนาะว่าแท้จริงบ่หรือจังใดเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าเรื่อง
ขออนุญาต
ลูกเรื่องเมียเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องเนาะอ่าเด้อเอาสำบายดีเด้อเอาซื้อกระต้มสำบายดี
สบายดีบ่าว
อื
<laughs> ซื้อต้มซื้อ
ม
สบายดีมาวินสบายดี
ขนมมาฝากอ่าพี่น้องเอ้ย
ไหวก่อนติล่ะเอาของนั่นน่ะบ่าวไหวก่อน
น้องมาวิน
<laughs> เด้อเอ้าไป
โอ้บ๊ายบายซอยช้าง
บ่าวจะบ่อีน่ะ
<laughs> จำได้
บ่าวยังอ่ะ
อ่าบอกมึงดูคำจือนะ
บ่าวยังบอกดู
ถ้าจือต้องฮู้จักชื่อเด้จักบ่
ว่าแม่บอกตรงเลย
เออ เว้ามึงดูฮะ
บอกยัง
แสดงว่าบ่แสดงว่า
อาย
เออ
บ่จื้อนะนี่
เออพ่อหน้ากันหลายรอบไปได้พี่น้องอันกับ
บ่
จื้อ
น้องอ่า
เออ
โมเพิ่นนี่เนาะ
เดี๋ยวพ่อจัง
ฮะ
แล่นลงมา
อ๋อ
บ่ลาบ่บ่บ่ลาบ่บ่
อื
อืม
ม
แม่นบ่บ่ลาวะ
โดยโดยผู้ไผมาอีกซะผู้
อ๋อหลาน
ลาน
อืม
อื
โดย
ก็อาศัยแบบว่า
ม
เวลาเฮ็ดเวียกก็ให้เพิ่นไปเล่นนำเด็กน้อยอยู่เทิงหั้นแหละแล้วให้แม่ใหญ่เบิ่งนำเพราะว่า
อ๋ออืมอืมอืม
เพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดเรือนแหน่ก็บ่เล่ก็บ่ค่อยมีเวลาเบิ่งเขาปานพอปานใด
โดยโดยโดย
โดย
ต้องแบ่งเวลามาซอยสร้างเพราะว่าคนมันบ่บ่หลายสร้างก็ได้
อืมจักคนเพิ่นเพิ่นเฮ็ดนะ
อืมจักคนน่ะนะ
สองคนแล้วก็มื้อใดงานหลายๆก็เป็นเทหรือว่าเป็นโบกที่มันหนักๆเพิ่นก็สิเอาคนมาเพิ่มสองคนสามคนแบบนี้
เออ
อื
ถ้างานเฮ็ดก็ก็เก็บไปที่ว่าฉาบหั่นก็เขาเฮ็ดสองคนแล้วก็ซอยเพิ่นหยิบหันหยิบนี่
ม
อื
เพิ่นต้องการหยังก็ไป
โดยโดย
ม
ซื้อแล่นไปซื้อให้เพิ่น
โดย
เฮ็ดได้จักมื้อล่ะเฮือน
เกือบเดือน
เกือบเดือนแหละ
เกือบเดือนแล้ว
โดย ก็คือแบบว่า ชุดเก่านะปุ๊บหนีไปเห็ดสังกะสีเสียหายหมด
เออ
เอา
เดี๋ยวสีมากไหมเบิดนั่น
แนวใดจังว่าแนวนั้น
มันรั่วบ่
โอ้ย
เพิ่นตอกผิด
บ่จักแนวเว้าปูกูปังงางค่ะ โอ้ปังงางอยู่ก็คือเอาชุดใหม่มานี่สิให้ลื้อหมดอันนั้นนะซื้อซื้อมาใหม่อีก
เอ่อ
โอ้เสียหายเนาะตัวเก่าเนาะ
เพราะว่า โอ้เสียหาย
มันก็ใช้บ่ได้เด้อซั่นน่ะ
ใส่บ่ได้สังกะสีกับสังกะสีเวียด
อ่อน
สังกะสีแบบบาง
อ่อนๆบางๆน่ะติ
โดยบางๆตัวถึง
ๆ
เ
สุดค่ะ
อืม
ออ
พี่น้องเอ้ย
ก็เลยแบบสิลื้อใหม่เพราะว่าต้องติดเพดานด้วยค่ะถ้ามันบ่ละเอียดปุ๊บมันสิเสียหายมากกว่าเก่าเด้เขาติดเพดาน
แม่นถ้า
แม่น
ถ้าเวลาพ้นหัวแล้วเพดานเรามันแฮ่งสิ
แม่น
ผุพังไป
อ่าผุพังลงมาเนาะ
แม่นมันมันเปียก
ก็เลยว่ายอมเสียสละเสียตัวนี้ซะ
อืม
แต่ปกติก็สร้างและรับผิดชอบแต่แบบว่า บ่อยาก ต่อปากต่อเทียงนะจะว่าโอ้เครียดหลายเลยนะ
อืม
อืม
เมื่อวานนี่
บ่
ก็เลยจ่ายเงินไปครึ่งหนึ่ง ที่ตกลงกันไว้ฮะนะ
อืม
โอ
แบบจริงๆนี่ช่างต้องรับผิดชอบเด้อันนี้ช่างเป็นคนเฮ็ดเสียหายหมด
้
อืม
แม่นแหละ
คนในบ้านนี่บ่สร้างน่ะเอ
เพราะว่า
อ
ก็คนกะบ่ใกล้บ่ไกลแหละกะ
อืมๆๆๆๆ
เขาบ่อยากรับผิดชอบ
เนาะ
แล้วก็บ่อยาก ต่อล้อต่อเถียงแล้วก็ อันใดที่ตัดไปก็ตัดไป โอ้เครียด
โดย
โดย
เครียดเลยเสียหายหลายดิ
เสียหายหลายและหลังคาเนาะ
เกือบเกือบสามล้าน
ปา
โอ
เตะชื่อสังกะสีเนาะ
้ เกือบหกพันเลยเด้อ
เฉพาะสังกะสีแห่งก็สองล้านปลายแหละ
อ่า
ตะปุงตะปูหันนั่นหนีมันหลายดิแผ่นลุกแผ่นลบอีก
แม่น แม่นเบิด อืม
มันเสียหายไปหลาย
เพิ่นเฮ็ดได้ไดจังว่าบ่เบิ่งเนาะ
ไปเล่นน้ำโมงก็ได้ล่ะ โอ้มาแล้วพู้
อ่า อ่ะลุกขึ้น
คือจัง
เออแบ่งกันกินไป
อืม
ต้องก่อนก็ได้
อ่า
เบิ่งเอาอัน
จัง
ตอนนี้เด็กน้อยเพิ่นก็พากันไปเล่นไปหา พู้นแหละพี่น้องโอ้
โอเค
ย่างไปเล่น
เออ
หม้องเรือน กำลัง
ถามได้เต็มที่
แม่นกำลังซนแหละเพิ่นเนาะ
โดย
จัดไปถ้าตูนบัดนี้
ฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็สิเข้าเรื่อง
เด้อเด้อ เอาเนาะพ่อพ่อแม่พี่น้อง
เข้าประเด็นเลยเนาะ
อืมเข้าประเด็นเลยบัดนี้เนาะ
ก็
เอาเลย
อ่าพอ
ตัวใดของใจที่ของใจถามมาตอบทุกประเด็น
โดย
เอฟ ซี อ่า ไลน์บ่เพิ่นคอมเมนต์มาหาเจ้า
ตอบจนบ่ไหว
อ่า
เอ อ
ตอบ
จัง
ในคลิปมันที่ว่าซุมเจ้าอันนั้นเลิกกันหั้นบ่
แม่นเพราะว่ามัน
คลิปคลิปคลิปนั่นบ่
หลายคลิปมัน คือตอบบ่ทันแล้วมันทับกันเลยบาดนี้มันหลายคลิปมันทับกันแล้วมันตอบบ่ทัน
อื ม
มีเทิงดีบ่ดีบ่คอมเมนต์
แม่นมีนั่นแหละ
สารพัด
สารพัด
อืม
จนแบบสมองไปเบิด
แต่ว่า
<laughs> เครียดหลายๆอย่างสมองไปเบิด
อ๋อโดย
คิดเบิ่งจนแบบว่าจนลง เบอร์ไปบอกคือพี่บ้าบอกบอกคือพี่บ้าเลย
อื
ว่าไอ้
ม
ช่างก่อเช้าช่างเมื่อวานนี่เช้ากึ่มมา จนว่า เอฟ ซี บอกเอ้าบ่เลยคือไปว่าจนแบบเขาไปเบิ่งคือประมาณแบบว่าหน้าที่ของเฮานะคือทำหน้าที่คือแบบว่า
แรกๆแรกๆเป็นจั่งใดก่อนอ้าย หรือว่าแบบอันนั้น
อืม
แรกๆเมียมีผู้บ่าวใหม่อยู่ประเทศไทยเนาะ
มี อ๋อคือเจ้านี่จับได้บ่หรือว่าจั่งใด
อื ม
จับได้ จับได้เลยแหละ
เฮ็ดจั่งใดบัดไอ้อ้ายคือรู้
คือคือ
แบบว่า
ไปกู้คืนข้อมูลที่เขา
อ๋อแชต
แชทหากันแล้วก็
คุยกันนี่บ่
วิดีโอวิดีโอแบบบางคนก็บันทึกเสียงหากันนะมันก็
อืม
โดย
กู้คืนขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็ไป เบิ่ง ว่าเบาเล่กะสงสัยแต่หึงนั่นแหละแต่ก่อนเบาเล่กะ ก็คือแบบว่าบ่เตียงบ่ทั้งดาดที่หูดีอยู่แล้วพอเบาเล่ระแวงคันสิเว้าออก
โดย
โดย
ไปกะ มันยังบ่ชัดเจนหั้นนะ
อ่า
โอ
แต่สุดท้ายกับ้เบาเล่กะ จับได้แต่
จับได้บัดนี้
จับได้
ช่วงนั้นน่ะเก็บไว้ก่อนนะนี่เนาะยังบ่มีข้อมูลยังบ่มีหลักฐานอิหยัง
อ้ามันบ่ชัดเจนโดย คันเว้าไปกะ
หนักแน่นเนาะ
ขอกระโดนด่าคือเก่าอีหยังขอกระโดนด่าขอเก็บไว้ก่อนจนแบบมันชัดเจนแล้ว
อื มโดย
มันชัดเจนแล้วคือแบบว่า จนแบบว่าจับได้เลยอันนี้เป็นไพ่จนว่าสารภาพว่าเป็นผู้บ่าวผู้แพ้วเขาแหละ
เอา
อื ม
นั่นแล้วอ่ะ
แบบว่าลาวไปไทยนี่ก็ไปพ้อกันกับผู้บ่าวไทยบ่หรือว่าจั่งใด
ทำงานใกล้ๆกันนั่นแหล้ว
อื
อื
ม
ม
ผู้ว่าเพิ่นเป็นคนไทยบ่หรือว่าคนลาวเราคนลาวนี่
คนลาวคนลาว
อ๋อ คนลาวนี่แต่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทย
โดยโดยอยู่นำกัน
อื
อืม
ใกล้ๆกันแหละเห็นงานใกล้ๆกันในตลาดเดียวกัน
ม
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
โดย
คนที่จีบ คุยกันนะกะ คือแบบว่า คนหูจักกับเบาเล่คือกันแหละ
รู้จักอีก
หูจัก
อ้าวสร้างว่าแต่พี่น้องเอ้ย
เลยเบาเล่ของเบาเล่เราแว่งแต่เฮงแหละคือพยายามค้นข้อมูลนะอยาก
อืม
ว่ามันจริงหรือบ่คือคือเจ้าของเราแว่ง
ตอนอยู่นำกันนี่แบบว่าเลานี่แบบลิ้นโทรศัพท์ตลอดหรือว่าจั่งใด แบบว่ามีแชตลม
ตอนอยู่นำกันน่ะก็บ่ลิ้นคือหลักหลักไปเว้ากันนะ
อื
อ๋
เว้ากันแล้วก็คือ
ม
อ
ลบข้อมูลไปทิ่มแหละ
โดย
โดยโดยโดย
คือบ่ให้ผัวจับได้ประมาณนั้น
โดย
แต่ว่าข่อยพยายามค้นค้นแล้วข่อยไปกู้ข้อมูลเก่าๆที่ว่า ไอ้ ข้อมูลที่ว่ามันสิมีบันทึก โทรหาไผอามันสิมีแบบข้อมูลบันทึกที่ช่างแบบว่าแชทหาไผผู้ติดต่อบ่อยที่สุดที่ช่างมันสิมีแล้วก็กู้คืนขึ้นมา
บันทึกเสียง อ๋อ โดย อื
บ่เลยจึงจับได้และถามจนสารภาพสารภาพแล้วก็
ม ก็ได้
ก็เลยแบบว่า
อืม
ให้หยุด
ให้ทางเมียบ่หยุด
บ่ต้องบ่ต้องบอกเขาอีก
อืม
แต่
ก็ให้ปล่อย
ทั้งทั้งเมียล่ะเพิ่นอันนั้นอยู่บ่มันพอได้เมื่อจับได้ไล่ทันแหละ
ก็ยอมรับ
ยอมรับ
ยอมรับยอมรับก็เลยบอกเลยก็ให้โอกาส
อ่า
หยุดบ่ต้องเว้ากับเขาบล็อกไปเลยก็บอก
อ่า
เลิกติดต่อ
เจ้า เจ้าน่ะให้โอกาสเลา
สามครั้ง
สามครั้งให้
ให้โอกาส
ครั้งที่สาม
โอกาส
ให้โอกาส
ครั้งที่
แต่
สามครั้ง
สาม
พอเมื่อก่อนผมบ่ได้ปิดไว้บ่ได้อยากออกสื่อออกหยังดอก
โอ
โด้ ย
ก็คือบอกเก็บไว้ในใจนะคือมันยังบ่ชัดเจนประมาณนะคือแบบว่ามันล้นแล้วเด้
อื ม อ่าอ่า
โดย
คือเฮ็ดได้กะบ่เลยคิดว่า เฮ็ดได้กะขาดแหละบ่เลยรับบ่ได้ประมาณนั้น
เอา
จังผูกออกมาบ่แม่นว่า
อื
โดย
สิตั้งใจอยากประจบประจานดอกกระเทือนว่าถ้าแน่วแน่แล้ว
ม โดยโดย โดย
โดย
บ่เลยแบบเจ็บปวดที่สุด เจ็บปวดที่สุด
คนเฮาเนาะถ้าให้โอกาสกันแล้วถ้าแบบบ่บ่รับไว้เนาะมันก็คือว่าแหล้วเนาะ
โดย
มันก็อยู่นำกันบ่ได้แม่นบ่
อยู่นำกันบ่ได้ยากแล้วนะ
บ่แล้ว บ่บ่ร้ายก็โดนด่า
อืม
วันที่บ่เล่แค่ปุ๊บ บ่เล่กู้ข้อมูลขึ้นมาปุ๊บบอกหักบอกปักกันน่ะอันนั้นก็ฟ้าผ่าในกลางใจของบ่เล่แล้ว
อืม
คำเว้าคำนั้นเนาะ
แม่น
โดยโดย
และซ้ำบ่นำปุ๊บมาซ้ำปุ๊บวันที่เดินจากไปลูกไห้แง่แง่นี่บ่เล่สับตายทั้งเป็นเลยนะวันนั้น
อื
ให้บ่มื้อนั้นน่ะลูกสาวลูกสาว
ม
อู้ไห้แง่แง่ก็ง้อยนั่นแหละ
ลูกชาย
โอ
แต่บ่แม่น้ว่าบ่เล่สิตั้งใจแบบว่า อยากประจานก็สับประจานเจ้าของแต่ในเมื่อเฮาก็อยู่ในโลกโซเชียลอยู่แล้ว
อืมแม่นหั้นแหละ
เพิ่นก็ต้องถามแม่นแล้ววะ
แม่น
แม่นๆเพิ่นต้องถามอยู่แล้ว
แม่น
เอฟ ซี ต้องถามหาแม่ลูกอยู่แล้ว
แม่น
แม่นเพิ่นก็ต้องอยากรู้อยากเห็นเนาะ
อา
เบาเล่ก็เลยว่าอ่ะ
แม่น
คันทำมาถึงขนาดนี้นะถ้าเห็ดต้องเห็ดให้มันขาดมันถึงขอเบาเล่รับบ่ได้นี่ในเมื่อเมียกะ
โดย
เลิก เว้ากับผู้นี้บ่ได้ แต่คนเป็นผัวนี่มันสิเจ็บส่ำใด
คือคือแบบ เมียเจ้านี่เลิกเว้ากับเพิ่นบ่ลมกับเพิ่นผู้นั้นบ่ได้บ่
นั่นแหละ
บ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้
เพิ่นเพิ่นบ่ยอม
นั่นแหละตัวเบาเล่
อื
เพิ่นบ่
จังหวะ
บ่ยอมเลิก
ม
เบาเล่ปุ๊บ ไล่ให้กลับเฮือนเลยได้มื้อนะคือเบาเล่บ่ให้อยู่
โดย
อื
เพราะว่าใจคนเนาะมันก็อยากหายได้บาง
ม
โอ้
โดย
เทื่อมัน
แม่น
โอ้
สิมัน
แม่นหั้นแหละ
แม่นแม่น
สิยับยั้งมือบ่ได้
แม่น
แม่นๆๆ
เบาเล่คือแบบว่า ขู่ด้วยสายตาเลยแหละ
อื
เว้าคือความจริงเลย
ม
โดย
คือข่มอารมณ์ไว้ยันลงไม้ลงมือ
โดย
ด่าด้วยสายตาคือแบบ ตีด้วยสายตาประมาณนั้น
โดย ก็บ่ติไผเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นๆๆ
บ่ว่าทางอ้ายเพิ่นหรือว่าทางเราเนาะถ้าในเมื่อเป็นแบบซี้
คือแบบว่า ต้อง ต้องไปก่อนตอนนี้ประมาณนะไปก่อน
จั่งใดก็ไปก่อนออกให้ห่างก่อน
ไปก่อน เพราะว่า พอเบาเล่มัน
เรารู้ใจเราเองเนาะสิเว้าแล้วก็ได้
มันคั่งไปนะคั่งแล้วนะว่าคนคั่งแหละ
แม่นๆเข้าใจ
นั่น
คั่งแหละ
อยู่เข้าใจอยู่
โดยเข้าใจอ้าย
คั่งแหละ คั่งแหละ เมียจนย่านหมดแล้ว
อืม
พยายามข่มอารมณ์ไว้ ข่มอารมณ์ไว้
เพื่อว่าบ่อยากอ่า
ลงใหม่ลงมือ
ลงไม้ลงมือเนาะ
แมนก็คือให้ไปก่อนตอนนี้นะถ้าอยู่ใกล้กันเห็นได้มันมันอดบ่ได้แหละคนแบบ
โดย ย้านย้านลงไม้ลงมือเนาะ
แมน คือแบบว่าสติขาดสติแล้วนะ
อืม
อื
ประมาณนั้น
โดย
ม
บัดย่างไปนี่กะบ่แม่นว่าเบาเล่กะลองทดสอบทดสอบนะ ว่าเมียเดินไปนี่ปุ๊บลูกหายแง่ๆนี่เมียสิเดินกลับมาบ่ถ้าเมียเดินกลับมานี่เบาเล่กระแสอภัยคือหวัดใจ
อ่า
อืม
เลยนะตอนนั้นน่ะ
โดยโดย
โดย
ไปเฉยเลยปุ๊บ
หันหลังหันหลังได้แต่ไปอย่างเดียว
มัน ตายเลยฟ้าผ่าลงเลยมือนะ
ป๊าดเด้อ
บ่บ่หันกลับมาเอาลูกเลย ไปด่วน
บ่
คือเบาเล่กะ หักลูกหักเมียอยู่แล้วตายแทนได้ว่าง่ายๆจ้ะคือแบบว่า
โดย
จริงๆน่ะใจเนี่ยบ่อยากให้ไปแหละคือคือหวัดใจเลยว่าในเมื่อคนคนเดียวกับลูกผัวสามคนเนี่ย
สิเลือกไผ
เดินจากไปเบาเล่ ตายทั้งเป็น
อื
อื
ม
มโดยพี่น้องเอ้ย
ลูกให้เบาเล่มันต้องหอดแบบ คนเป็นพ่อมันจะเจ็บปวดทำใด
เบิดคำบรรยายแล้วเนาะอ้าย
แม่นหั้นแหละ
บัด เมียจนย่านเด้ ย่านข่อยข่อยตีอ่ะ
โดย
ข่อย ตีด้วยสายตาว่ายังไงใช่ คือแบบ คือแบบว่าเขามันคั่งเลยนะประมาณเลือดขึ้นหนาประมาณนั้นนะ
มันมืดมัวเบิดอะเนาะ
แม่น มันแบบ จนบ่ได้บ่ได้บอก คือว่าอ่ะก็เท่นเห็นนี่ก็ถ่ายคลิปไปเลย
โดย
เฮาอีหยังกะเฮาก็อยู่ในโชว์โลกโซเชียลอยู่แล้วสักวันหนึ่งเพิ่นก็ต้องถามดีกว่าสิมาปิดบังแบบนี้
แม่น
แม่นแหละ
ถ่ายคลิปไปเลยจนว่ามือไปฉีกกับถ่ายเด้แต่ว่า
โดย
พอบ้านเพิ่นบ่ให้ถ่ายตอนแรกบ่บ่
อืม
อ๋อ
เลกอะเอากล้องตั้งอยู่ในหันเลยแต่พอบ้านเพิ่นบ่ให้ถ่าย
อ่าอ่า
คืออยากให้ฮู้รายละเอียดว่า
อ๋อ อ่า
ประมาณว่าอยากแสดงความบริสุทธิ์อะ
อืม เด
เอฟซี คือนี่มันจะเป็นประเด็นนะ
โดย
คอนเทนต์บอบ่คอนเทนต์บอนั่นแหละตัวนี้ตัวมันเป็นประเด็นนะ
โดย
เอฟ ซี บางคนว่าเราเฮ็ดคอนเทนต์บ่
อืม แม่น
ว่าแล้วว่า อันนี้มันแบบชีวิตจริงเนาะมันบ่ได้แม่นคอนเทนต์เนาะ
บาง
มันบ่คุ้มกันเลยแหละ
แม่น บ่คุ้มบ่ดีไอ้
ให้คอยรวยล้นฟ้ากับคอยเลิก บ่มีความสุขอยู่กับลูกกับเต้าคอยคอยยังบ่เอาได้รวยล้นฟ้าเขาขออยู่จนแบบมีความสุขดีกว่า
แม่นแม่นแม่นอ้าย
แม่นแม่นๆ อืมเนาะพี่น้อง
ผู้ใดสิไปนั่นเนาะจังว่าแล้วบางคนก็บ่เข้าใจเนาะ
เนาะ
และอีกอย่าง
มีแต่
แม่น
ช่องข่อยบัดมาแต่ไซช่องข่อยดังใช้รายได้ยังบ่มีเลย
ว่า
อืม
อืม
มันคุ้มกันบ่ล่ะ
แม่น
สิข่อยสิมาเสียน้ำตาบ่ได้รับบ่ได้นอนบ่ได้กินข้าวบ่ได้กินน้ำแบบนี้ข่อย
มันบ่แม่นล่ะเนาะอ้ายเนาะ
แต่ก็แล้วแต่มันห้ามคนบ่ได้
แม่นแม่นแม่น
แม่นแม่น
คือให้บอกเมื่อวานนี่เห็นบอกคือเบาเล่เครียดหลายอย่างเลยเมื่อวานนี่ เบาเล่เว้ายังออกไปยังบ่ฮู้เลยนะ คือประมาณทำหน้าที่เจ้าของนะ
อืม
คือแบบว่าร่างกายมันบ่ไหวแล้วนะแต่หัวใจยังสู้อยู่
อืม โดย
คลิปก็ต้องทำคลิปต่อไปคือมันคือหน้าที่
โดย
งานก็ต้องทำงานต่อไปเลี้ยง
โดยแม่น
โดย
ลูกก็ต้องเลี้ยงลูกต่อไป
หั้นแหละ แม่น
ทั้งทั้งที่ร่างกายมันบ่ไหว
โดย
แต่ก็ต้องทำต่อไปเห็นบ่ถ่ายปุ๊บก็บ่ต้องมาเบิ่งลำอีกก็บ่ต้องไปตัดต่อหยังบ่
อืม
อ่า
เลยถ่ายลงเลย
สดๆเลย
ลงเลยขอแต่ให้บ่ให้ขาดแค่นั้นเอง
อื
โดย
ม
จนว่า เอฟ ซี ทักเข้ามาโทรเข้ามาโอ้ จนแบบว่าจนไปเปิดเบิ่งอ้าว ว่าออกไปได้จังไหนนั่นนะประมาณแบบว่า
อืม
มันสิแบบว่า มันผิดอย่างมหันต์เลยประมาณว่าไป
อืม
คือเขาเอาความเครียดจากครอบครัวแล้วมาบวกมาเจอคอมเมนต์อันนั้นเนี่ยคือแบบ
แม่นหั้นแหละ
ถมกันเลย
แม่นคือแบบ
ผ ผสมประสานกันเลย
บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวไปจังเลยลงคลิปเดียวก็ปุ๊บก็ไปเฮ็ดงานต่อ
อืม แม่นในอันอันนี้ก็บ่ติอ้ายอาจารย์เด้
โดย
ทางบ่ตูนก็เคยได้เทื่อหนึ่ง
คือนี่แล้วนี่
ทางอาจารย์เห็นอยู่บ่
ผัดช่วงนี้ผัด เฮ็ดเฮ็ดเฮือนแน่แค่เอาลูกนี่เมื่อยแล้ว ต้องไปแลน ซื้อของให้สร้างแต่ละวันถึงสิเมื่อยบ่ไหวก็ต้องบืนสู่ คลิปนี้ถึงบ่มีอารมณ์ถ่ายก็ฟื้นถ่ายไป
อืม
บ่ต้องตัดตรงตัดต่อถ่ายปุ๊บลงปรับถ่ายปุ๊บลงปรับ
บ่ได้เช็คบ่ได้หยังเด้
นั่นมัน อืม ก็คือฟื้นความรู้สึกว่าง่ายๆนะ
อืม โดยอ่าบัดพอหลังจากอ่าอ้ายจับได้แล้วเนาะทางเมียเพิ่นก็บ่ยอมบ่ยอมอ่าสิเลิกสิลากับผู้ใหม่เนาะอ้ายอ่าทางพ่อแม่เพิ่นเด้ซะอ้าย เพิ่นเพิ่นบ่ได้ว่าจังใดบ่
เขา
เข้าข้างทางลูกเลย
เข้าข้างลูกสาวเลยโดย
อ้าวคือจังหวะแนวนั้น
ข้างลูกสาวเลยถ้าไผแบบว่า เบาเล่ถึงสิบ่ได้ถ่ายเนี่ยอันนั้นถ้าถ้าฟังคักๆสิได้ยินเสียงออกมาเลยในคลิป
อื
เสียงพ่อบ้านเสียงเมียเบาเล่ปุ๊บสิชัดเจนเลยเพราะว่าพ่อบ้านบ่ให้ถ่าย
ม โดย อ๋
เบาเล่ก็เลย
อืม
อ
อวยกล้องออกไปแต่ว่าได้ยินแต่เสียง
เอาแต่ได้ยินแต่เสียงสอดสอดเข้ามา
โดย
มันมันคุ้มเลยไปฉีกเป็นน้ำตาลบ่แม่นไปฉีกฟรีๆเด้
เสียเงินพร้อม
หนึ่งล้านเด้ฉีกเป็นน้ำตาล
อื ม
ฝ่ายละห้าแสนค่าน้ำหมูน้ำมันเด้
อืม
โดย
มันเสียหายไปเบิด เสียหายไปเบิด กลับมาคือแบบว่า เหลือแต่วิญญาณแต่ต้องลูกประคอง
เพื่อลูก
เบิ่งลูกเบิ่งเต้าให้ได้อันดับแรก
เพื่อ เพื่อลูก
แม่น
เฮาก็นี่แหละอยู่เพื่อลูกแหล้วเฮาก็ได้
แม่น
ลูกเราต้องว่าสองคนเนาะ เออ ถึงเมียบ่อยู่เราก็นี่แหละเป็นพ่อ
ทำหน้าที่แหละ
เป็นพ่อเป็นทั้งแม่ให้พร้อมเนาะ
โดย
เออเพิ่นบ่ได้จ่มคิดฮอดแม่เพิ่นบ่สองคนน่ะ
จบมาแล้ว
จมเลยเนาะ
นี่แหละตัวมันสะเทือนใจ
เออ
เออ
อื
ให้
มเพิ่นเพิ่นให้บ่แต่ละมื้อ
ให้ให้แล้ว
โอ้
ให้ซุมื้อ
ถามหาแม่คุมื้อมื้อแหล้วเนาะ
ตายแล้วพี่น้องเอ้ย
คันเวลาเพิ่นไปหลินกะใครแน่
อืม
คันเวลาอยู่กับพ่อเวลาไอ้อันนั้นปุ๊บเพิ่นสิถามหาเอง
เออ
ให้ซุมื้อ
โอ้เนาะพี่น้อง
ก็บ่ติเนาะเด็กน้อย
แม่นหั้นแหละเด็กน้อยเนาะ
บ่เห็นแม่บาดนี้เห็นแต่พ่อ
บ่เห็นแม่
เพราะว่า
เพราะว่าแต่ละมื้อละวันบัดเห็นแม่พ่อ
เขาเขากำลังแบบว่า
สิ
เริ่มเริ่มชินอยู่กับแม่นะแต่ว่า
แม่นแม่นหั้นแหละ
แม่น
แต่ถ้าเขาให้เลือกปุ๊บเขาก็อยู่กับบาเล่คือเก่า
อื
อืม
ม
พอเขาติดบาเล่พอบาเล่
ติดอยู่แล้วเบิ่งเบิ่ง
บาเล่เลี้ยงแต่สามเดือนสองคนนี่
อืม
สามเดือน
เบิ่งเบิ่งน้องสองคนน่ะติดลาวได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เวลา
ไปหั้นไปนี่ดื้อ
คือแบบเรามาหาลาวนี่แบบ ลูกเราสิไปนำลาวตลอดได้ อ่าสองคนน่ะติดลาวพี่น้องเนาะ
ติดเนาะ โดย
ก็คือแบบว่าคือเบาเล่มีเวียกมีงานเฮ็ดเรือนไหมเนาะ
อืม
เบาเล่ต้อง ต้องแบ่งเวลา ป้อนข้าวป้อนน้ำแล้วปุ๊บตื่นเช้ามาปุ๊บถามช่างว่าช่างต้องการหยัง
อืม
คือบริหารให้ได้
เราสิได้จัดจัดเตรียม
ตื่นเช้ามาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วป้อนข้าวลูกปุ๊บอาบน้ำแต่งโตปุ๊บแล้วก็
อืม
แล้วไปถามช่างว่าช่างต้องการหยังมื้อนี้ ก็ต้องแล่นไปซื้อให้เขา
โดย
แล้วก็ยั่วลูกปุ๊บก็ขึ้นไปหลินอยู่เทิงแล้วก็จังที่ได้มีเวลาซอยสร้าง
อื
ไปเพราะว่า
ม
มันจังได้แล้วไว้
แม่น
โดย
พออยู่ทั้งสามคน
แม่น
ถ้า มืดฝนมาพายุมากอะยังว่ามันแล้วไว้ก็อยู่พุ่นอยู่สามคนก็อุ่นใจ
โดย
โดย
คันเฮือนหลังนี้พายุมาปุ๊บบ่เลยจักสิเอาไผ
โดย
บ่เลยคิดแนวนั้น
ก็เลยอยากให้เรือนหลังนั้นแล้วไวเนาะ
โดยปืนจน
อื ม
จนบ่มีแห้งข้าวน้ำจนบ่ได้กินคือมันเครียด
อืม
อืมมันกุ้ม
บ้าเลยนะเมื่อวาน
กุ้มไปเบิดแล้วเนาะ
เมื่อวานนี่บ้าเลยบ่ฮู้เรื่องเลยก็เมื่อวาน
เออ
ทางไปเครียดเครียดตัวสังกะสีนี่แหล้วนี่
เครียดเนาะ
บวกตัวนี้บวกตัวนี้นำแน่บาดนี่เนาะ
ไปเสียหายหลาย แม่ บวกตัวนี้เนี่ยกับบวกหลายๆอย่างในโลกโซเชียลเนี่ยคือแบบว่า
อืม
มันแบบมรสุมเข้ามาคือแบบว่าคุมสติเจ้าของบ่ได้เนี่ยคือแบบ หลายไปเลยอะประมาณหลาย
พายุลูกใหญ่เข้า
หลายไปเลย
แตกเลยบาดนี่
หลายไปเลยบ่ฮู้อีหลี
เออ
บ่ฮู้อีหลีจนแบบว่า คอมเมนต์เข้ามาบางคนก็ เอฟ ซี โทรเข้ามา เฮ็ดอิหยังแบบนี้เว้าอิหยังแบบนี้
อืม
คือประมาณกีดกั้นไอ้ยูทูบเบอร์อีกแล้ว
อืม
ทำอีกแล้วนะ
อืม
จุกเขาไปเบิ่งอ๋อจนแบบโทรไปขอโทษสาวกึ่มสาวกึ่มเราเข้าใจได้สาวกึ่มเรามาปุ๊บเราก็เบิ่ง เราก็ต่างๆฮะเราเข้าใจต้องไปขอโทษเพิ่นแล้วก็ขอโทษ เอฟ ซี ทุกๆคน มันก็อยู่ที่ว่าไผสิให้อภัยหรือว่าไผสิเข้าใจกะมันก็ห้ามความคิดคนบ่ได้บ่เลยก็ยอมตอนนี้บ่เล่
แม่นแม่น
แม่นๆๆ
ยอมเลย
อืม
ก็เลยบอกเลยโดนถล่มมาหลายก็เลยแบบตัดสินใจแบบว่าโอ้มื้อเช้านี่คือ คิดบ่เข้าบ่ออกเลยคืออยาก อยากเบาสมองไปหานะก็ฉันเป็นบ้าแน่ บ้าบ้าอยู่แล้วอ่ะ ถ้าบ่เลยบ้าจะขี่เลี้ยงลูกได้จังได๋ก็เลย มื้อเช้านี่ก็ปล่อยคลิปไป เพราะว่าเมียน่ะขอโอกาสมาอยู่แล้วแต่ถึงสิให้โอกาสนี่
ยันเป็นคือเก่าบ่
ก็คือแบบว่ามันก็ต้องมีข้อตกลงกันอยู่แล้วผัวเมียเนาะ
แม่นแม่นแม่นอ้าย
เรื่องบางเรื่องแม่นแล้วว่ะ
แม่น
อันนี้คือแบบว่าทำหน้าที่คือลูก ถึงบ่เลยสิเจ็บปวดฉันได้ก็ต้องฝืน
โดย
ฝืนแล้วก็ต้องให้เวลา ให้เวลาเยียวยาจิตใจ บ่แม่นปุ๊บกลับมาหายปุ๊บ มันมันก็บ่แม่นเพราะว่าคนมันเจ็บปวดไปแล้ว
แม่นหั้นแหละ
แม่น สิเว้าง่ายๆแก้วมันเคยร้าวได้สิให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมมันก็สิยากเนาะ
และบาดนี้ข่อยบ่มีเวลาเบิ่งลูกตอนเฮ็ดเฮือนตอนนี้นะ
อื
ร่างกายเขาบ่ไหวเลย
มโดย
บางเทื่อก็จะสลบไปนะ เฮ็ดเวียกกลางเว้นอีกตอนกลางคืนก็ต้องไปตอบคอมเมนต์อีกเดึกอีกเขาจัง สลบไปเลย
อืม
คอมเมนต์ผัดหลายช่วงนี้นะตอบบ่หวั่นบ่ไหว
อื ม
โดย
ตื่นเช้ามาก็ต้องตื่นแต่แต่ตีห้าห้าโมงหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำก็ไก่
โดย
ส่วนหน้าให้ลูก
โอ้รับภาระเบิดทุกอย่างเลยเนาะ
ป้อนข้าวเขา
ทุกอย่างอยู่นำอ้ายเบิดบาดนี้เนาะ
ทุกอย่างเลยบาดนี้เนาะ
จนแบบร่างกายบ่ไหว
ทั้งพ่อทั้งแม่ สารพัด เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อาจารย์เอ้ย
แม่นๆๆ
นั่นแหละก็เลยแบบว่าบาเล่ก็เลยแบบว่ามื้อเช้านี่
ก็บ่ติอ้ายเพิ่นเนาะเพราะว่า เพื่อลูก
ปล่อยไปแล้ว ถล่มเละอยู่ตอนนี้ก็ได้ ถล่มเละอยู่ตอนนี้ก็ก็แล้วแต่ คือแบบว่าบาเล่หลับ พายุลูกนี่บ่ไหว บาเล่อยากยกออกไปสักลูกบ้างเพราะซั่นบาเล่เป็นบ้า
โดย
ใครบ่เป็นบาเล่บ่เข้าใจดอก
โดย แม่นแม่น
เพื่อนก็อยากเห็นหันก็อยากเห็นลูกก็อยากเลี้ยงหันนั่นนี่เยอะแยะมากมาย ขอก็เลยว่า ลองให้โอกาสแล้วก็ต้องพิสูจน์ บ่แม่นว่าสิให้เลยนะคือต้องพิสูจน์ก่อน
อืม
โดย
แล้วก็อีกอย่างก็ทำเพื่อลูก
กลับมาแล้วบ่ บ่ต้องเป็นคือเก่า
แม่นก็คือแบบมันก็ต้องมีข้อตกลงกันนะ
เนาะ แม่นหั้นแหละ
อืม
บล็อกการติดต่อเบิด
โดย
ทุกช่องทางแล้วก็บ่ให้ไปประเทศไทยเลย
ให้อยู่นำครอบครัว
อืม
จนตาย
นำลูกนำเต้า
จนตายเลยบ่ให้ไปเหยียบประเทศไทยเลย
อืม
เพอบ่เล่บ่เชื่อใจอยู่แล้ว
โดย อ่านี่คือตั้งอ้ายอ่าตกลงกับเมียบ่หรือว่าจังใด
อืม
อันนี้ก็ตกลงแล้วแต่ยังไม่ได้ว่า
ได้และ ได้
สิมาเมื่อใด
อ๋อ
ก็คือแบบว่า ปล่อยคลิปออกไปหมู่เศร้านี่
อืม
โดย
เดี๋ยวสิหาว่าหันนั้นนี่ฮะแหละมันก็คือว่าฮะแหละตามอันนั้นแหละก็คือ
โดย
บ่อยากเจอบ่อยากหับหู้
ถ้าเราเฮ็ดได้นี่ก็คือแบบอยู่นำกันได้
อืม
โดยอยู่นำกันได้ถ้าเฮ็ดคือเก่านี่คือว่า
อืม
บ่มีโอกาสอีกแล้ว
อืม
อืม
อันนี้ก็ถึงที่กลับมากับความเจ็บปวดนะมัน
จะมันสิ
มันยากที่ไผสิรับได้เด้
จะ เนาะจะมันสิเป็นจั่งใดเนาะ
ก็คือ เบาเลยอยากถอนอยากถามย้อนไปถามเป็นครอบครัวของแต่ละคนนี่สิรู้สึกแบบใด และลองไปนึก ใจเฮาไปใส่ใจเขาน่ะ
โดย
แม่นอยู่แม่นอยู่อ่าเรื่องราวก็สิประมาณนี้แหละเนาะอ่าทาง อ่าอ้ายเลกับเมียเราก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าถ้าเมียเรา
กลับมา
อ่ากลับมาเราก็ คือสิ อ่าให้อภัยคือเก่าแหละเนาะ
ให้อภัยคือเก่าเพื่อ
สิให้อภัย
เพื่อลูก เนาะ
อีกครั้งเพื่อลูก
เพื่อลูก
และก็ต้องพิสูจน์แล้วก็
โดย
โดย
ให้เห็นเนาะ
ผัวเมียก็สิมีข้อตกลงกันนั่นแหละ
เออ
แต่บ่ขอเว้าเนาะ
แม่น โดย
โดย
ถ้าเบิ่งก่อน
แล้วก็กะแล้วก็ สิมีคลิปชี้แจงอยู่แล้ว
โดย
โดยถ้าในเมื่อเมียกลับมาครั้งนี้นี่ ต้องให้เพิ่นได้เป็นคนชี้แจงบัดนี้เนาะเพื่อว่า
แม่
เอฟ ซี
แม่
อ่าได้รับรู้
เออ
แม่
นำกันถ้าเกิดว่าสิพังแต่อ้ายชี้แจงฝ่ายเดียวนี่
โดย โดย
ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็สิบ่เชื่อเนาะ
แม่น
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมานี่ก็ให้ทางเมีย อ้ายน่ะชี้แจงนำอีกเทื่อนึงเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าจะได้พังทั้งสองก้ำและสองฝ่าย
โดย โดย แม่นแม่นแม่น
ก็คือแบบว่า ถามมาถามเบาเล่ตัวนี้ ลายไปเรื่อยแหละ อีเสือโลดบาเล่อีพอบาเล่เริ่มหู้แล้ว
โดย อ่า
สิลายไปเรื่อยเลอะเทอะไปเรื่อยว่าง่าย
คนเสียรักอะเนาะ
แม่นใจละ
สิว่าได้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
พยายามดึงรวบรวมสติให้กลับมาให้ไวที่สุด
โดยเอาจังใดก็สู้ๆไอ้
โดยเนาะจั่ง
จ้า
เนาะ
ใดก็เป็นกำลังใจให้เลสู้ๆเนาะ
เป็นกำลังใจให้ไอ้เด้เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
อา
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเพื่อลูกเพื่อเต้านี่แหละ
แม่นหั้นแหละ
เนาะอาจารย์เนี่ย
เราก็เวลาเราท้อเราก็นี่แหละคิดใส่ลูกทั้ง
คิดเห็นหน้าลูก
แม่นสองคนนี่แหละเนาะ
นี่แหละถอยบ่ได้กันนี่แหละ
โดย นี่แหละลูก
อา
คือนั่นนี่นั่นนี่
ลูกนี่แหละเป็นกำลัง
มันก็พี่น้องเนี่ยเนาะ
คือนั่นนี่
ใจเนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่กว่า
ลูกนี่แหละเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเนาะ
แม่น
อืมเนาะพี่น้อง
ก็เข้าใจแล้วเนาะ
โดยโดย
อาจารย์เนี่ย จังใดก็สู้คือว่านั่นแหละเป็นกำลังใจให้
แม่นแม่น
เอาเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้เดินทางต่ออาจารย์เด้
แม่น เพราะว่ามันก็เนาะ
โดย
อ่า เวลามันไวอีหลี
แม่น
เนาะพี่น้อง
เราก็จะได้ขอตัว
สิได้เดินทางต่อเราก็ได้เนาะ
โดย
จั่งใดก็ขอขอบใจทางอ้ายเลหลายๆเนาะที่มานั่ง
โดย ที่
ลมนำซุมเราเนาะอ่าให้ข้อมูล
มาให้ข้อมูลเนาะ
เลย
เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
จั่งใด
เบาเล่พร้อม
ชี้แจง
เปิดเบิดชี้แจงเบิดทุก
โดย
โดย
คำถามบ่มีบ่มีออม
โดย
เปิด แต่ว่า ถ้าถามที่นี่ลายกับมันอยากลายไอ้นี่
อื
บาลียอมรับ
ม
โดย
เลยบาลีลาย
โดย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 
อ่า
บาลีบอก
โดยพี่น้องเอ้ย
ตรงเลย
โอเคซั้นเนาะว่าตูนเนาะ
โดย
อ่าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้เรากับบ่าวตูนแล้วก็อ้ายเลอ่าขอตัวลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอา
โดย โดย
อ้าวสบาย
สบายด
สำบายดีี